จากเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากเซเรโซโอซาก้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือเรื่องราวของชายที่ชื่อชินจิ คากาวะ ชายที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกยอมรับในความสามารถของนักเตะเอเชีย ชินจิ คากาวะ เกิดวันที่ 17 มีนาคม ปี 1989 ที่เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น ฟุตบอลนะครับคือชีวิตของเขาตั้งแต่ยังเด็ก ช่วงวัยประถมเขามักจะเล่นบอลกับเพื่อนๆในถนนหรือสนามใกล้บ้าน บางครั้งก็ฝึกซ้อมยิงประตูคนเดียวหลายชั่วโมง ซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างพื้นฐานและความมุ่งมั่นให้กับเขาอย่างมหาศาล ปี 1995 เขาเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเซเรโซโอซาก้า ตั้งแต่เด็กการฝึกซ้อมของเขานั้นเข้มข้นทุกวัน ทำให้เขานั้นได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐาน และวิธีการเป็นนักเตะที่มีวินัยตั้งแต่ยังเด็ก สิ่งนี้นะครับเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คากาวะสามารถก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ หลังจากฝึกซ้อมอย่างหนักในฤดูกาล 2007-2008 คากาวะก็ได้ก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของเซเรโซโอซาก้า ที่นี่เขาเริ่มโชว์ความสามารถเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมในการสร้างสรรค์เกม และความสามารถในการจบสกอร์ ต้องบอกว่าแม้จะเป็นดาวรุ่ง แต่คากาวะนั้นเริ่มเป็นที่สนใจของสโมสรหลายสโมสรในยุโรป ปี 2010 คากาวะได้ย้ายไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเยอรมัน ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เกนคล็อปป์ฤดูกาลแรกของเขาที่นี่เรียกว่าพุ่งทะยานได้เลย เพราะเขาช่วยทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกา สิ่งที่ทำให้คากาวะโดดเด่นคือการครองบอลที่เหนียวแน่น การมองหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษ และการจ่ายบอลที่แม่นยำ และตอนนั้นนั่นแหละครับแฟนบอลดอร์ทมุนด์ก็เริ่มจำชื่อเขาได้ และตอนนั้นเขาก็กลายเป็นมิดฟิลด์เอเชียที่ดีที่สุดในยุโรปคนหนึ่งเลย ปี 2012 มาถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของชินจิ คากาวะ ปีนั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ตัดสินใจดึงเขาเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาลแรกเขาทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกได้ทันที และยังเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกที่ทำได้ และปีนั้นเขายังช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย คากาวะนะครับเป็นกองกลางตัวรุกที่ยังสามารถสร้างเกมจากกลางสนามได้ และยังมีความสามารถในการจบสกอร์เองอีก นี่คือช่วงเวลาที่เขากลายเป็นขวัญใจแฟนบอลของปีศาจแดงไปเลย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แม้คากาวะจะเก่ง แต่ในทีมและพรีเมียร์ลีกก็มีการแข่งขันที่สูงมาก หลังคว้าแชมป์ลีกได้นั้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาเป็นเดวิดมอยส์ เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเดวิดมอยส์จึงทำให้ไม่ค่อยได้โอกาสลงเล่นและยังรวมถึงอาการบาดเจ็บที่คอยรบกวนเขาตลอด ช่วงเวลานี้นะครับคากาวะต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก และเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ของทีม และในฤดูกาล 2014-2015 คากาวะได้กลับไปที่ดอร์ทมุนด์ทำงานกับโค้ชที่เขารู้จัก แต่ในฤดูกาลถัดมาด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เขาจึงย้ายไปซบเบซิกตัสในลีกตุรกี แม้ให้ตุรกีจะลงเล่นไม่เยอะ แต่ประสบการณ์ที่เขาเก็บมาจากยุโรปนั้นจะยังคงมีคุณค่าสำหรับเขาเสมอ หลังจากนั้นคากาวะย้ายไปอยู่กับเรอัลซาราโกซาช่วยทีมเลื่อนชั้นสู่ลาลีกาสเปน และในที่สุดเขาก็กลับมาค้าแข่งในเจลีกกับเซเรโซโอซาก้า ถึงแม้เขาจะอายุ 36 ปี แต่เขายังทุ่มเทการเล่นให้กับทีมอย่างเต็มที่ ชินจิ คากาวะเป็นนักเตะที่มีวินัยสูง ฝึกซ้อมหนัก นอกจากในสนาม นอกสนามเขายังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล เขามักจะฝึกซ้อมพิเศษหลังจากการฝึกซ้อมปกติ และเขาก็ยังคงเป็นตัวอย่างของนักเตะที่เป็นมืออาชีพ ชินจิ คากาวะคือหนึ่งในนักเตะเอเชียที่พิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับโลกได้สำเร็จ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กทุกคนที่ฝันจะเล่นฟุตบอลระดับสูง และเรื่องราวของเขานี้ก็สอนให้รู้ว่าความมุ่งมั่นและความอดทนไม่เคยทรยศคนที่ทุ่มเท ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับฟังเรื่องราวของนักเตะคนต่อๆไปครับ